พานาโซนิค เปิดตัวไดร์เป่าผมท็อปซีรีส์รุ่นล่าสุดนะคะกับ Panasonic nanocare EH-NA ศูนย์ J นะคะกับพลัง นาโนอี มอยส์เจอร์พลัส ที่สุดของเทคโนโลยีเฉพาะของ Panasonic ที่จะช่วยมอบประสบการณ์ขั้นสุดแห่งการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะนะคะให้ชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นถึง สิบแปด เท่า เอาใจคนทำสีผมนะคะช่วยชะลอการเฟดสีของเส้นผม และโหมดบิวตี้นะคะเป่าผิวหน้าเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นสวยฉ่ำที่มาพร้อมด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูนะคะทันสมัยกระทัดรัดน้ำหนักเบา ตอบโจทย์เหล่าแฟชั่นนิสต้าที่มีไลฟ์สไตล์และก็หลงใหลในการดูแลตนเอง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาโดยมีเหล่าบรรดาคนดังและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกว่า ยี่สิบ ท่านนะคะนำโดยสาวใบเตยสุวพิชญ์พร้อมด้วยคุณก้องแห่ง Hive Salon นะคะท็อปแฮร์สไตลิสต์ของเมืองไทย ให้เกียรติเข้าร่วมงานและร่วมเปิดประสบการณ์สัมผัสกับพลัง นาโนอี มอยส์เจอร์พลัส นะคะจาก Panasonic nanocare EH-NA ศูนย์ J ภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Panasonic นะคะก็คือไดร์เป่าผมรุ่น เอ็น เอ ศูนย์ เจ ค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมของเรานะคะ ใครที่ผมแห้งผมทำสีบ่อย หรือว่ากลัวผมสี fade นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะ ถ้าสำหรับไดร์นี้นะคะ สิ่งที่ว้าวก็คือตัวไดร์เลยค่ะ คือเขาให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมของเรามากกว่ารุ่นเก่า แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะเขาก็ใส่โหมดมาหลายโหมดมากเลย แล้วมีโหมดหนึ่งที่เตยชอบมากๆคือโหมด skin ค่ะคือเขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราด้วย หรือว่าเวลาเราทาสกินแคร์ลงไปแล้วเราเปิดโหมด skin แล้วก็เป่าที่หน้าเนี่ยก็จะช่วยผลักสกินแคร์เข้าสู่ผิวเราได้ดี แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผม แล้วก็ทำให้สี fade ช้าลง ใครที่ผมเปราะผมอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ แตกปลายก็จะช่วยชะลอได้ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าคือปกติตัวเราทำงานก็จะทำงานที่ไทยถ่ายทุกอย่างที่ไทยนะคะ แต่ครั้งนี้พอได้ไปที่นู่น เราได้ไปเจอทีมงานที่ญี่ปุ่น เราได้ไปเจอ เค โอ แอล ที่เป็นคนมาเลเซียได้เพื่อนใหม่ด้วยชื่อคุณโคอี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่าง ได้สัมผัสก่อนใครเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปลุยที่ Panasonic Omotesando ซึ่งเป็นเหมือนเป็นช็อป beauty ที่ใหญ่ของเขาอะค่ะ ได้ไปเห็นนวัตกรรมต่างๆของทาง Panasonic ด้วย แล้วก็ได้ไปจับ อุปกรณ์ทำผม แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ beauty ของ Panasonic อีกหลายๆตัว ฝาก Panasonic เอ็น เอ ศูนย์ เจ ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาไดร์เป่าผมสำหรับคนที่ผมแห้งเสียมากๆ หรือว่าใครเพิ่งทำสีผมมาเราไม่อยากให้ผมสี fade เร็ว แนะนำเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสัมผัสกับพลัง นาโนอี มอยส์เจอร์พลัส นะคะจาก Panasonic nanocare EH-NA ศูนย์ J นะคะไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Panasonic เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า เก้า ศูนย์ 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 กด สอง นะคะ หรือที่เว็บไซต์นะคะ panasonic dot com slash th ได้เลยนะคะ